ในสัจจะ บนพื้นฐานของความถูกต้อง เขาซื่อสัตย์ นะครับเพราะว่าคนที่เชิญพวงขึ้นมายืนด้านหลัง ร้อยเอกสุปัญญา นุภูมิใจของญาติพี่น้องครอบครัวเนาะ6 ทุ่มเป๊ะเลย นะตอนฟังเสียงเพลงเพราะดีเสียงดนตรีเสียงที่พวกเราสนุกสนานด้วยความสามัคคี นะครับเมื่อคืนได้นอนฟังอยู่ พลตรีทั้งหมด11ท่านด้วยกันดังนี้นะครับท่านอาจจะมือฝั่งซ้ายมือประธานเนาะฝั่งซ้ายมือประธานกันแล้วกัน นะครับอยู่ทางซ้ายมือหันหน้าออกนะครับ นั่งฝั่งขวา นะครับฝั่งขวาก็มีเป็นหัวหน้าส่วนราชการก็ยืนฝั่งแล้วก็นางปุญญดา ภูมิธนันเดชา นะครับโดยพอสมควร นะครับ นั่นก็คือ ชิ้นที่เราติดอยู่หน้าอกกับผู้ที่ได้รับบัตรผ่านศึกทุกคนเมื่อวานนี้ในช่วงบ่าย เชิญครับ เชิญขึ้นวางเลยครับ
เถอะไปหน่อย
รักป่ารอยต่อจังหวัดจันทบุรีเรียนเชิญครับ ที่มาร่วมพิธีในวันนี้ขำ ไทยท่านจะไปสักการะ มือของท่านประธานนะครับพลตรีณัฐพลพรหมสอน พลตรีณัฐพงศ์
แสดงความ ตรงหน้า ตรง คนที่ยาววัด
ปีที่ 47 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้าพลตรีณัฐ ศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตำรวจทหาร ทั้งในอดีตและปัจจุบัน อาสาช่วยรบทหารพรานและส่วนราชการต่างๆได้มาชุมนุมณเบื้องหน้าอนุสาวรีย์วีรชน อาสาสมัครทหารพรานแห่งนี้ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของท่านวีรชนผู้กล้าหาญ ด้วยความจริงใจ ขออัญเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ของท่านวีรชนทั้งหลาย ได้โปรดสดับรับฟังคำสดุดีในเกียรติประวัติ ความกล้าหาญและความเสียสละ สมควรยกย่องสรรเสริญอย่างสูงสุด ซึ่งพวกเราทุกคนที่มาชุมนุมกันณที่นี้ จะได้นำอวริกรรมของท่าน ไปถ่ายทอดให้ลูกหลานและอนุชนรุ่นหลังได้รับทราบ และประพฤติปฏิบัติ เจริญรอยตามสืบไป อนุสาวรีย์วีรชนอาสาสมัครทหารพรานค่ายปักธงชัย สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2524 เพื่อเป็นสถานที่บรรจุอัฐิ และเป็นที่สถิตดวงวิญญาณของนายทหาร นายสิบ และอาสาสมัครทหารพรานที่ได้เสียสละชีวิต จากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญจำนวน 325 นาย ท่านวีรชนทั้งหลาย นามของท่านได้ถูกจารึกอยู่ณอนุสาวรีย์แห่งนี้ เพราะท่านได้ปฏิบัติตน สมกับที่ได้ถือกำเนิดมาเป็นคนไทย ยอมเอาเลือดเอาเนื้อและชีวิต เข้าแลกเพื่อความสงบสุข ของปวงชนชาวไทย ท่านวีรชนผู้กล้าหาญทั้งหลาย เราทุกคนต่างสำนึก ระลึกถึงความเสียสละของท่าน และตระหนักอยู่เสมอว่า ไม่มีผู้ใดที่จะรักเราเท่ากับคนไทยด้วยกัน เราจะรักใคร่สามัคคีกัน ผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียวร่วมกันปกป้อง พิทักษ์รักษาแผ่นดินผืนนี้ให้ดำรงความเป็นไทยอยู่ตลอดไป ด้วยมหิทธานุภาพแห่งการเสียสละชีวิต อุทิศเป็นชาติพลีซึ่งเป็นกุศลราศีอันทรงคุณค่า เหนือกว่าการเสียสละอื่นใดของท่านวีรชนทั้งหลาย จึงขออัญเชิญให้ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน จงแจ่มใสปราโมทย์สถิตสถาพรเสวยสุขณทิพยวิมาน เป็นวีรชนผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ของชาติไทย ที่เราทั้งหลายจะได้เคารพ สักการะอยู่ชั่วนิรันดร์เทิน และขอเชิญแขกผู้มี เกียรติผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ได้กรุณายืนไว้อาลัย1 นาทีครับ
ชุดที่หนึ่ง ยิง ยิง เริ่มยิง พรานค่ายปักธงชัย ตรงหน้าตรง วันที่ยาวกุด เรียบ อาวุธ
ถือมั่นในสัจจะบนพื้นฐานของความถูกต้อง เขาซื่อสัตย์
สำคัญ นานดีๆ เอาโทรศัพท์ลงครับ
ครับ
ขอบคุณบาง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นางสาวปณิสราบุญทองค่ะ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ วันนี้ได้ มาวางพวงมาลานะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าหนูก็มีคุณตาเป็นทหารพรานอยู่ด้วย แล้วก็ แบบ หนูก็อยากจะเป็นตามที่คุณตาเขาได้เป็นนะคะ หนูรู้สึกว่า ทุกคนที่เป็นทหารเขาเสียสละ ค่ะ
ครับผมเสาแก้วคำพิวงศ์นะครับ เป็นรองประธานของ ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยประทุมธานี วันนี้ก็ถือว่าเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาวางพวงมาลากับนักรบชุดดำที่ค่ายปักธงชัยนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ ซึ่งปีหนึ่งก็จะจัดกิจกรรมครั้งหนึ่ง ซึ่งในคราวครั้งนี้ท่านประธานก็ได้มอบหมายให้ผมนำเจ้าหน้าที่อาสาทั้งหมด 40 ชีวิตนะครับ ที่มาร่วมวางพวงมาลาในวันนี้ ก็หวังใจอย่างยิ่งว่าปีหน้าก็คงจะได้มาร่วมกับหน่วยงานของทางค่ายปักธงชัยของจังหวัดนครราชสีมานี่นะครับ ก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งขอขอบคุณอีกครั้งครับผม มาได้ 2 ช่องทางนะครับ สามารถสมัครได้ตัวเอง หรือก็สมัครมาที่เบอร์โทร 0877199429 นะครับ เบอร์โทรนี้ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งผมเป็นรองประธาน ซึ่งการสมัครนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ขอให้ท่านโทรเข้ามาแล้วเราจะมีเลขาชี้แจงให้ครับผม